นะครับผมเริ่มปลอดนะครับ เหลือหกตัว เออ แล้วก็ปลอดหนีไปนะครับแม่ ก็ สภาพตอนนี้ก็ ไม่รู้เป็นยังไงครับจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าคุณทัพโยเมื่อกี้รอจังหวะให้คุณแอมพายเข้ามาบวกก่อนจากนั้นค่อยชาร์จทหารมาเข้ามาเนี่ย ผมว่าทัพผมคงไม่รอดนะครับ แต่ว่า ก็นะครับ สาเหตุที่เขาพุ่งเข้ามาก่อนเนี่ยเลยกลายเป็นทำให้ทัพผมเนี่ยกลายเป็นสู้หนึ่งหนึ่งนะฮะแต่งั้นก็ดึงทัพหนีออกมาได้นะครับคุณแอมพายหลอดก็ยังช้าอยู่ช่วงหนึ่งครับคือไม่ทันที่จะเข้ามาตีโอบนะครับ ก็น่าเสียดายครับส่วนตอนนี้หลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่านี่จะเป็นการ ลุมนะครับเพราะว่าเรา <laughs> เหลือกันเยอะมากเลยทีเดียว ขอเร่งความเร็วนะครับ โอ้กระตุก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  คุณนภัยหลอดก็ตัดสินใจที่ไม่ขึ้นไปบวกนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นไปเขาก็มีโอกาสโดนชาร์จจากด้านล่างครับ สู้ตั้งรับตรงนี้ดีกว่าครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเนินลักษณะ ที่ว่า ครับเป็นเนินทางเดียวนะครับโอ้โอ้ ก็ อีกฝ่ายที่มาต้องมาทีละแนวนะครับ หลังจากตั้งรับตรงนี้ครับถ้าของเขาแทบไม่เสียหายนะครับเพราะว่าถ้ากับผมได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับสู้กันนิดหน่อยเองนะครับ ตอนนี้คุณโชยุก็เอาไปทับไปกวนนะครับแต่ว่า ก็จริงๆก็เหลือไม่มากแล้วนะครับคงคงคงไม่ไหวนะครับ วอลเลอร์นันก็เข้ามานะครับ ผมก็ค่อยๆเคลื่อนพลดาบกลับไปครับเพราะคิดว่าโอเคงั้นคงต้องโอบนะครับก็เตรียมโอบ นะครับเพราะถ้าเกิดจะเอาถึงจะมีสามสามกองแต่ถ้าเกิดผมถ้าทุกคนเนี่ยเอาทัพเข้าอัดตรงกลางเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับโดน คุณพายหลอดเขาโอบซ้ายขวาอัดอัดกัดคืนได้นะครับ ก็ ตอนนี้ทุกคนก็เล่นอย่างใจเย็นนะครับรอทัพอีกทุกๆทัพเคลื่อนมาเสริมนะโอ้โห คุณบาโซวิ่งเลยเหรอครับเนี่ย จริงๆการวิ่งเยอะเดี๋ยวทำให้ทหารเราเสีย เรียกว่าเสียการเดินเออเสียเสียความเหนื่อยโดยไม่จำเป็นนะครับ ถ้าแบบไม่ต้องเร่งรีบก็ไม่ต้องวิ่งก็ได้นะครับ หมาหอกเขาก็ยังนิ่งนะครับไม่เคลื่อนไหว ก็ คุณพายเราคงรู้ชะตากรรมนะครับว่าโอ้โหรอดยากมากเพราะโอบอ้อมสามด้านดูจากกราฟก็รู้นะครับว่า จะพลิกเกมยากมากนะครับ คุณจิซูรุก็เริ่มเคลื่อนทัพเข้ามานะครับ โอ้อารุเข้าไล่นะครับ โอ้โอ้ที่ดูทำไมทหารปืนวิ่งเข้าไปอย่างนั้นแล้วครับโอ้โหทำงานกันมาครับที่ผิดพลาดครับ เกือบโดนบีบไหมไม่รอดแน่ครับ โอ้โหสองด้านเลยปรึบปรับ ก็ศูนย์เรียบร้อยนะครับทหารปืนบริเวณนี้ไม่รอดครับ หนีไม่ทางไม่มีทางหนีได้อยู่แล้วครับ แต่ผมก็รอจังหวะอยู่นะครับรอให้มันเริ่มปะทะก่อนนะครับก็กะว่า ไม่รีบนะครับ คุณบาโซก็เคลื่อนทัพเข้ามาโอบอีกด้านนะครับก็ ทหารม้าผมยังอยู่ตรงนี้นะครับกันเผื่อนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามีทหารม้าผมแอบอยู่อีกกองครับ เรียกว่าเตรียมรอตุ๋ยนะครับแต่ว่าก็ยังก็ยังไม่รีบครับยังไม่ตุ๋ยครับรอให้ถึงจังหวะที่เหมาะสมครับ โอ้ สังเกตคนนี้คุณชิซุรุเริ่มนะครับแห่ลงมาข้างล่างนะครับ วอริเออร์นั้น ขยับ พอเห็น warrior นั้นขยับออกมาผมก็ใช้ทหารดาบเข้าตี warrior นั้นนะครับ แต่ผมใช้ดาบสองกองเนี่ย warrior นั้นเอาไม่อยู่หรอกครับ ดูปะทะกันครับ โอ้โหตายตายร้อยที่สิบรี่เลยนะครับ <laughs> รวดเร็วมากทหารดาบผมก็ค่อนข้างเก่งนะครับว่าเป็นทหารดาบ เดี๋ยวเออเรียกว่าโหดครับสองกองก็ขยับออกมา โอ้ น่าสงสารนะครับ warrior นันโดนฆ่าเละเทะนะครับ เออ ไม่เหลือทหารดาบผมก็สองกองเข้ามาโอบนะครับ คุณบาโซมาทางด้านนี้โอ้โหล้อมมาทุกทิศทางครับ อันนี้คุณคุณบาโซเข้ามาชาร์จแม่ทัพนะครับแต่ว่าดึงถอยกลับไป แม่ทัพคุณไพลอตยังมีชีวิตอยู่ครับเหลือสิบแปดตัว เขาจะแอนไฟหรือเปล่าครับผมมองไม่เห็นเลยครับในภาพตอนนี้ จริงๆแล้วไพลอตจะแอนไฟโอ้ โอ้โหคุณชิสุรุเอาอวตารมาบวกเองเลยนะครับนี่ เป็นความใจกล้าจริงๆนะครับอวตารมาเองคุณชิสุรุนี่อัพอวตารสายดาบ ไว้นะครับ ดาบดาบผมเข้ามาอบอีกด้านหนึ่งนะครับเรียกว่า เข้าไล่ตีนะครับนี่ นักดาบ
My lord, a glorious victory will soon be yours!
เข้าอกเข้าตีนะครับปุ๊บปับปุ๊บปับก็ เรียบร้อยครับโอ้โหโดนสามทางแบบนี้ครับก็ <laughs> คุณไพลอตจะสู้ยังไงผมยังนึกไม่ออกเลยนะครับสู้ไม่ไหวครับ เกมห่างมากนะครับตอนนี้ก็ ทหารม้าวันนี้ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับตอนแรกกะว่าเอาใช้ตลบหลังแต่ว่า ดูจากสภาพแล้วคงไม่ต้องเอาออกมาใช้ครับก็เลยทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอันจบ replay วันนี้ไปนะครับ replay แบบสี่สี่นะครับก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า unit แต่ละคนใครฆ่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ อ๋อดูไม่ได้ทีครับ เพราะนี่เป็นแบบ replay <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็พงกิจศูนย์สามนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบการพากย์แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ